ครับสวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับผมก็พามาเยี่ยมบ้านนิดนึง จริงๆเนี่ยไม่เคยมีใครให้เยี่ยมบ้านเลยนะพูดจริงๆตั้งแต่แรก มีอยู่เจ้าเดียวที่เคยมาเยี่ยมเอาเป็นว่าวันนี้จะโชว์ของสะสมนิดๆหน่อยๆนะครับที่เก็บไว้ งานอาร์ตไม่ว่าจะเป็นภาพถ่ายหรือว่า เป็นของที่เราสะสมที่เราชอบความสวยงามทางด้านศิลปะนะฮะ เข้ามาข้างหน้าบ้านเนี่ยก็จะเห็นม้านี่อยู่อันนี้เราได้มาจากเชียงใหม่ราคาไม่แพงดูดี เป็นอะไรที่ผมชอบนะครับม้าก็มาแปะแปะกันผมเห็นบางที่เนี่ยทำเป็นตัวเลย สวยมากแต่ที่บ้านมันเล็กก็เลย ใส่ได้แค่หัวนะครับอันนี้ก็เป็นภาพถ่ายจากพี่เน่งนะครับจำชื่อพี่เขาไม่ได้เป็นช่างภาพดังนะครับเดี๋ยวทั่วบ้านมันจะมีเป็นซีรีส์เดี๋ยวจะเห็นไปเรื่อยๆเขาให้มา ผมมาทั้งซีรีส์เลยนี่ใครรู้ไหม ผมเองนี่แหละ <laughs> นี่ผมเองนะครับตอนนั้น dreadlock ยังยาวอยู่ โอเคมาเจองานแรกเลย อันนี้นะครับชื่อว่าสกอร็อกโตภาพนี้ เขาเป็นดีไซเนอร์แล้วก็เป็นคนวาดภาพ ที่ญี่ปุ่นนะครับซึ่งทำเสื้อผ้าทำ collaboration กับ Stussy ทำกับหลายแบรนด์เลยนะครับก็อันนี้เขาวาดทิ้งไว้ให้มีอยู่3อัน อันนี้ก็คือสกอร์ร็อกโตเหมือนกันเป็นตัว character เขาเหมือนหมาผสม ตัวอะไรหลายๆอย่างมันเป็น character ของเขานะฮะอันนี้อันที่2อันที่3อันนี้เขาวาดให้บนหนังสือพิมพ์ไทยเนี่ยแหละครับ ก็ต่อจากภาพนี้ก็มาเป็นภาพนี้นะครับโดยชิป7อันนี้ภาพใหญ่ที่สุดในบ้าน นี่ตอนนั้นไปซื้อของเขามานะครับ support เขาเพื่อเราชิปนั่นได้ทำเสื้อได้ทำลายกับ 9face ด้วยนะครับชิป7เป็นหน้ายักษ์นี่ ชิป7ก็คงคุ้นเคยกันดีทำงานกับ 9face แล้วก็ที่แขวนอยู่บนชิป7นี่ เป็น artist นะครับจากนิวยอร์กตอนนั้นผมไปที่ ลานกราฟฟิตี้นะครับชื่อว่า Five Points ก่อนที่เขาจะ ทุบก่อนที่เขาจะเปลี่ยนเป็นคอนโดก็จะมี artist คนนี้ขายของอยู่ อันนี้ก็จากเพื่อนผมเองนะครับเป็นของขวัญตอนนั้น ได้ ซื้อบ้านนี้มาใหม่ๆเขาก็ทำอันนี้มาให้ตอนวันเกิด นี่นะฮะ เขียนว่า Nine Face N I N E F A C E นี่ เป็นของขวัญวันเกิด จาก 13 Crown นั่นเองนะครับอันนี้ หลานผมทำให้ครับ <laughs> อันนี้หลานเขียนให้เนี่ยคือ ลุงอาขันใน นี่เขาเขียนอาขันด้วยนะเห็นตัวอาไหมตลกไหม อาขัน นะครับฝีมือไม่ใช่ย่อยเหมือนกัน ใช้ได้อันนี้ก็ซีรีส์อย่างที่บอกนะครับนี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งของการถ่ายภาพตอนนั้น อันนี้ก็คงรู้จักกันดีนะฮะ ก่อนที่เสีย ก่อนที่ มาม่าฟาก้าเสียไปเนี่ยเขาก็ได้ทำ collaboration กับ 9face อันนี้ก็ เซ็นชื่อไว้ด้วยนะฮะอันนี้เป็นปริ้นอันที่9นะผมก็เก็บไว้เบอร์9แน่นอน อันนี้ก็เป็นของคุณรุ่นน้อง อันนี้ผมชอบหนึ่งในชอบมาก ที่สะสมมานะฮะอันนี้เป็นวาดด้วยมือ นี่คือวาดด้วยมือเส้นละเอียดละเอียดทุกเส้นเนี่ยนะฮะ นี่วาดด้วยมือทุกเส้นดูความละเอียดของเขา เนี่ยครับเส้นทุกเส้นนี่วาดด้วยมือเป็นเหมือนใช้ปากกาเล็กๆเล็กๆเล็กๆวาดใช้เวลาเท่าไหร่ผมไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่า เก่งมาก แล้วคนนี้ก็เสียไปแล้วเหมือนกันครับก็ คนเก่งๆก็เสียไปเร็วมีมาม่าพักก้าแล้วก็น้องคนนี้อีกหนึ่งคนนี่ครับนี่ก็เป็น artwork ของเราเหมือนกันนะครับอันนี้เราก็ ทำขึ้นมากับ Honda Scoopy i นั่นเองนะฮะอันนี้เป็นรุ่นแรกที่ thaitay ทำกับ Honda Scoopy i นี่ก็ถือว่าเป็น artwork ที่เพื่อนผมทำให้วันเกิดเหมือนกันนี่ เครื่องบินกราฟฟิตี้ อันนี้ก็รู้จักกันดีนะครับ P7 อันนี้ก็เป็นรุ่นน้องผมทำให้เป็นแบบเขียนด้วยความเร็วอันนี้เขาแบบ สวยผมชอบดี มี2อันนะฮะ อันนู้นนะฮะที่เป็นอินซีกับเลข9นู้นก็คือรักของรักกิจนะครับ พวกนี้มีลายเซ็นหมดนะฮะเก็บไว้เอง นี่ของรักกิจก็คงได้เห็นกัน P7 นะฮะ อันนี้เป็น artwork นะครับผสมกันหลายหลายอย่างทั้งวาดทั้งอะไรนี่มีรูปผมมี dreadlock อยู่อันนี้มีคนทำให้นะครับเป็นเพื่อนของคุณแม่ นี่ก็มีตั๋ว backstage pass คอนเสิร์ตด้วยนะฮะ เอามารวมกันในรูปนี่อันนี้ก็ยังเป็นตัวผมอยู่ เป็นซีรีส์ที่บอก อันนี้ artwork นี้เป็น3มิติได้มาจาก ที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่ลอนดอนครับ นี่ อันนี้ก็ ของ 9face artwork ของ 9face นะครับเรามาทำพรินท์เป็นรูป ปืนฉีดน้ำเลข9นี่มีเลข9ซ่อนอยู่ข้างในถ้าไม่เห็น นี่อันนี้ของ Never นะครับของพี่ยอดนั่นเอง พี่ยอดให้มานะครับเป็นของขวัญ อันนี้เป็น artwork ที่ซื้อมาเก็บไว้ของรักกิจนะครับ นี่อันนี้ชอบมากเหมือนกัน ครับก็พาไปดู Artwork Collection เล็กน้อยของผมนะครับ ก็เป็น10ชิ้นละ ลองทายกันดูซิว่าอันไหนเนี่ยเป็นอันโปรดของผม เอ๊ะ จริงๆแล้วเรายังไม่ได้โชว์นี่นาอันนั้น งั้นพาไปดูกันเลยดีกว่าว่าอันโปรดของผมคืออันไหน นี่ อันแทนแทนและนี่ก็คือ artwork โปรดที่สุดของผมนะครับ ตอนนี้ที่โต๊ะทำงานผมที่บ้านก็จะตั้งไว้นะครับ thaitay CEO ตอนนั้นทำมาไว้ทำเพื่อนผมนะครับ DNA1 นะครับซึ่งหรือว่าที่เพื่อนๆรู้จักกันว่า Art 13 Crown เนี่ยก็เป็นคนดีไซน์อันนี้ให้ผมเพื่อทำ tattoo ข้างหลัง ตอนนี้ tattoo ข้างหลังผมก็ทำได้แค่ขอบ เพราะว่าข้างในยังไม่ได้fill in นะครับแต่พออาร์ตเสียไปผมก็เลยเก็บไว้แค่นี้ยังไม่ได้ทำต่อ แต่นี่คือที่ชอบที่สุดก็คือไทเทเนียม รวมความเป็นไทยและความเป็นฝรั่งนะครับ ก็ยังมียักษ์อยู่ ก็มีเขาเรียกว่า skyline ของประเทศไทย แล้วก็มีอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย นี่คือจริง ๆ แล้วต้องเป็น tattoo บนข้างหลังผม แต่ตอนนี้หลังยังไม่เสร็จก็จะมีขอบเฉยๆแล้วมียักษ์มีอะไรอย่างงี้ฮะ DNA 1 Rest in peace.
Bangkok, Thailand.
We ambassadors of this shit. Bangkok City up in this bitch. And I do it for my peoples to the day they spread my ashes. Yo, it's showtime just like magic. I'm up in